ซื้อสิ้นใส
สบายดีผู้บ้านตำรวจ
ไม้ละห้าพันโอ้ยสิ้นล่าง
อ้ามาเจอบ้านตำรวจทุกคน
สิ้นใส่สติเออ
สาวลาวเด้อทุกคนเดี๋ยวนี้สาวลาวงามงาม ม่วนบ่บุญพระธาตุอีหัง โดยม่วน ม่วน
โมทนาปัจจัยกับนำสู่เด้อให้อยู่ดีมีแรงมีแต่ความสุขความเจริญต่อมาขออนุโมทนาบุญน้ำเต ไม่ออกนี่เนาะ
ตอนนี้ก็ ลงกับหมู่อีกแล้วทุกคนเอ้ย สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับช่องการ์ตูนสาวผู้ไทยคือเก่าทุกคนมื้อนี้นะค่อยมาเลาะบุญพระธาตุอีหังเนาะ ถือว่าเป็นเคอสิมื้อสุดท้ายแล้วมื้ออื่นนี่ก็วิทย์แล้วทุกคนเกือบบ่ได้มาเนาะโชคดีแต่หมู่โซนมาบ้านทุกคนก็สิไปรีวิวให้เบิ่งบรรยากาศบุญพระธาตุอีหังเนาะ นี่ตอนนี้ก็หมู่ค่อยก็ไปแล้วพวก
ซื้อสิ้นใส
สบายดีผู้บ้านตำรวจ
ไม้ละห้าพันโอ้ยสิ้นล่าง
อ้ามาเจอบ้านตำรวจทุกคน
สิ้นใส่สติเออแจกแสบหลายเด้อ
บรรยากาศมื้อนี้ก็คือแบบหลายๆว้า หนึ่งข้าวกำเป็นตาแซ่บเนาะ อันนี้คือสาวลาวโอ้ยงาม เป็นจังใดบุญ ฮะ สบายดีสาว สาวลาวเด้อทุกคนเดี๋ยวนี้สาวลาวงามงาม ม่วนบ่บุญพระธาตุอีหัง โดยม่วน ม่วนอ่ะขอบใจเด้อ คือบรรยากาศ อันนี้ก็คือแบบแนวอยู่แนวกินเนาะ อยู่ทางเข้าวัดพระธาตุอีหังเลย หนึ่งข้าวกำหอมๆแซ่บๆนะทุกคน ตอนนี้ข้อยก็มาซื้อดอกไม้ก่อนเนาะ ดอกไม้เท่าไหร่ ซื้อดอกไม้กันเนาะทุกคน คือทุกคนตอนนี้ก็ได้ดอกไม้แล้วเขาจะเข้าไปผู้พระธาตุอีหังเนาะ ฮอดแล้ว พระธาตุอีหัง ตอนนี้ก็มาสายเดียวนะทุกคนหมู่ค่อยก็ไปก่อนละวันนี้ก็ค่อยได้ดอกไม้แล้วค่อยก็มา
อย่าลืมนะครับกระเจ้าอย่างกันไป สิ่งที่เรือไหวเป็นคุณงามความดีจากขออนุโมทนาบุญนำอันแจงบอก
อันนี้ก็คือบรรยากาศนะทุกคน
ได้โมทนาปัจจัยหนึ่งแสนกีบหนึ่งแสนกีบ
ก็คือชาวพุทธเพิ่นมามาขอพรแบบมาไหว้ขอพรนะทุกคน
มาในเมืองชลบุรีเพิ่นก็ได้โมทนาปัจจัย สาวพันกีบคือว่าเจ้าเฒ่าแก่สลา
คนค่อยก็คือสิไปอัน อ้อมอันนี้สามหอบก่อนเนาะแล้วก็จังสิมาไหว้ ปะ
ต่อมาขออนุโมทนาบุญนำเม ไม่ออกพิสมัยเนาะบ้าน ปัจจัยหนึ่งแสนปี ใจ อาสุภา อ่า ไม่ออกผู้ทองพัฒนาน้ำหยอกสมบ้านหัวหัวเนาะพัฒนาปัจจัยหนึ่งร้อยบาทสาธุ ให้บุญคำนำสู่เด้อ แล้วก็ทิ้งเนาะอ่าผู้อกเนาะ ผู้ประหกเนาะผู้ผู้ประหกเนาะ บ้านดอนปลาไหลหรือว่าน้องเย็นก็น้องเป็นว่าเออได้พัฒนาปัจจัยหาซื้อพันกีบสาธุว่าญาติโยมมาแต่น้องเย็นก็มีเนาะเออหลายหลายหลายอยู่ อนุโมทนาเด้อต่อมาขออนุโมทนาน้ำไม่ออก ไม่ออกผู้เลี้ยงบ้านโพทองอนุโมทนาปัจจัยหนึ่งร้อยบาทสาธุ ขอให้บุญคำนำสู่เด้อ
ทางนี้
ไม่ออกทิมเนาะ บ้านได้ก่อนเสาทองเนาะได้พัฒนาปัจจัยหนึ่งแสนกีบหนึ่งแสนกีบสาธุให้บุญคำนำสู่เด้อให้อยู่ดีมีแรงมีแต่ความสุขความเจริญต่อมาขออนุโมทนาบุญน้ำเม ไม่ออกนินตาบ้านดอนปลาไหลหรือว่ามาแต่ลงเห็นเนาะได้พัฒนาปัจจัยหาสิบพันกีบสาธุ ขอให้บุญคำนำสู่เด้อ ขออนุโมทนาน้ำไม่ออกนี้เนาะ บ้านหัวขวาพัฒนาปัจจัย อ่าสองหมื่นกีบสาธุอนุโมทนาเด้อเรียนลูกกับพ่อลูกปากวางเรียนดังคอยรักปากเรียนเรียนเร็วขอได้ทำทางไปเด้อต่อมาขออนุโมทนาบุญน้ำไม่ออกจันทราเนาะ ไม่ออกพัฒนาปัจจัยสองหมื่น
แล้วก็สิไปให้ครูบาผูกแขนให้ก่อนเนาะ
อภรโมทนาปัจจัยห้าสิบพันกีบ
คือทุกคนตอนนี้ก็ สิ
พวกโก้
ค่ำ
บ้านเกลือต้องการโมทนาปัจจัยห้าสิบพันกีบมันคนยืนเอออนุโมทนา
ค่ำแล้วนะทุกคนมืดแล้ว มาเด้อทุกคนมาบุญนำกันเด้อบุญพระธาตุอีฮัง
นำสตาน้อยใหญ่เนาะได้เดินทางมาแต่บ้านใกล้ชิดอ่าใกล้เคียงก็ดี
บรรยากาศงาน มาเลาะนะทุกคน คนก็รู้สึกหลายเนาะเพราะว่ามันสิฮอดมื้อสุดท้ายแล้ว บรรยากาศงานบุญ ตลาดนะนะทุกคน เด้อสามปักสาว อ๋อ ทุกคนคือตอนนี้นะค่อยน่ะหลงหมู่อยู่บุญ หมู่น่ะไปนำผู้บ่าว ค่อยค่อยย่างก้อนน่ะเหลียวหาเขาบ่เห็นตอนนี้ค่อยกำลังซอกหากระเจ้าอยู่นะทุกคนนะ อืมจักสิไปซอกทางใดเนาะทุกคน ตอนนี้หลงแล้วค่อยน่ะบ่มีคู่เขาเจ้าน่ะไปนำกัน แล้วก็ค่อยน่ะมานำเขาเจ้า ติดรถมานำเขาเจ้าเขาเจ้าชวนนะทุกคน ก็เลยติดรถมานำ ตอนนี้ก็มาเจอแล้ว นี่อยู่นี่เลือกเครื่องอยู่ใส่ได้หลายแล้ว
ที่ตอนนี้จับตัวให้นะจับน้ำจับเต็ม
สาวลาว
กินกับ
มาเลยมาเลยสองแสนอีเม เอาเงินมาเลยแล้ว
ซื้อไปสิบก้อนนะ ป้า ขอให้โชคเด้อขอให้ได้ร้อย
แกะเลยเออเอ้ย มือหน้า เดี๋ยวจะฝากให้ทางออนไลน์ มันหมดมือวานได้แล้ว
แถมหนึ่งเด้อซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เอาอันนี้อีกปอ
มีคนละฟิวนะฟังแต่แม่
นั่งแท็กซี่มา
ถ้าพูดยังไม่ได้ใจนะซื้อซอยเราเด้อแม่ แสนเก้าสิบเก้าพัน
คนบรรยากาศงานบุญก็คือว่าหลายหลาย ตอนนี้ก็ ลงกับหมู่อีกแล้วทุกคนเอ้ย ทุกคนตอนนี้ค่อยกลับมาฮอดห้องแล้วเนาะไปเลาะบุญมื้อนี้กะ ได้อันนี้มากนะทุกคนได้ผัดหมี่เนาะ ซื้อมากินผัดหมี่ นี่ทุกคนหน้าตาผัดหมี่ข้อยก็สิประมาณนี้แหละเนาะ บ่ได้ซื้อหยังหลายนะทุกคนเอ้ยไปบุญมื้อนี้ก็ไปเลาะรีวิวแล้วก็ซื้ออันนี้มากิน มาเด้อทุกคนกินข้าวนำข้อย อืมอาหารข้อยมื้อนี้ ก็แซ่บอยู่เลย บ่แม่นเขาเจ้าผัดตั้งแต่มื้อวานนี่บ่จักเนาะ อืม กินเป็นแต่ มื้อนี้ก็กินผัดหมี่ ซื้อหมี่มาไว้อยู่ได้แต่ว่าซื้อผัดหมี่มากิน ผัด ส่วนนี้มีข้อยก็กินแล้วก็อิ่มแล้วทุกคนก็ยังเหลือส่ำเก่า รสชาติมันก็ อือ พอกินอยู่ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ข้อยก็สิขอปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เป็นแนวใดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจข้อยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อทุกคน ไปกันเด้อทุกคน บ๊ายบาย.